สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตากะเป๊ะลุยสวน มาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับ มื่อนี้ผมจะมาแนะนำให้ท่านรู้จักหอมครับ ซึ่งมันมีสรรพคุณมีประโยชน์หลายครับ ใส่ลดความดันลด ไขมันในเม็ดเลือด บำรุงกำลังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศครับ หอมนั่นมันมันหอมหยังเดี๋ยวพี่เอาขึ้นมาให้เบิ่งได้ครับ นี่ละหอม หอมมันนี่ผู้ใดก็หูจักกับมดบ้านมดเมืองเฮา อ่า ทางการเขาเอิ้นว่าผักชีฝรั่ง ทางบ้านเฮาเอิ้นผักหอมเปครับ สรรพคุณก็ตามที่ผมบอกไปแล้วครับชะลอความแก่ เออ ลด การเสื่อมการสึกหรอของเซลล์ร่างกายครับ บัดนี้วิธีการกินการใช้เฮ็ดจังได เขาจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ ใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายครับ คือการเอาลกเอาต้นขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ใส่ทั้งหากมันเนี่ย ต้นมันเนี่ย ดอกมันเนี่ย รวมกันเอาลงหม้อต้ม คือต้มเดือดแล้วก็เงินน้ำมันตัวครับบัดนี้เอามากิน กินเช้ากินแลงเนี่ย บริเวณนั้นร่างกายสภาพร่างกายเขาก็จะดีขึ้นได้ครับ สมรรถทางเพศกับ ดีขึ้น ซุ่มผู้ชายก็นกเขาคันนั่นแหละซุ่มไม่ยิ่งก็ เป็นเตาขึ้นตัวขึ้น ติดขึ้นสู้ซ่าครับ แต่ว่าการกินต้มน้ำมันนี่เนาะ กินเจ้าขึ้นกินแรงตามหมูแนะนำไปเกิดประโยชน์ดี เนี่ยกินได้ง่ายอันนั้น ยามมื้อแลงก็วิธีกินหลายได้ล่ะก่อนสลับกินนอนก็ได้อ่ากินพอประมาณมือละแก้ว อืม พอนกเขาคันพอให้ สู้ซ่าเนาะ สดับมันยิ่งก็ได้ว่า เป็นมวยย่ำเฒ่าย่ำแก่เด้กินอะไรมันบ่เฒ่าบ่แก่ครับ มันเฮ็ดให้นุ่มให้สาวอยู่เรื่อยก็ กินเสละแก้วยามสิหลับสินอน กินหลายก็หันบ่ได้ แต่เชื่อให้ตากะเปะโอ้ กินน้ำบักหอมเปแล้วบ่ได้อยู่ได้เศร้าบ่ได้รับได้นอนบ่ได้พักผ่อน โอ้ยว่าจะชี้ก็ตายแล้วตากะเปะนี่ อืม มาแนะนำพิษแล้วสั่นอืม ร่างกายของเราเป็นสิ่งสำคัญครับอืมอย่ากินหลายเอาพอดีพอประมาณอ๋อ ผมต้องการพักผ่อน ให้เพียงพอในแต่ละมื้อฮะอ๋อ การเพิ่มสมรรถภาพทางเพศกับผู้ชายคึกคักไม่ยิ่งสู้ซ่า เพิ่มความรอความสวย ความงามหนุ่มสาวขึ้นเก่าพอดีพอมันเนาะครับเนาะ สำหรับมือตากะเป๊ะลุยสวนอีชมพู จบรายการลงเนาะ จำนี้ เมื่อต่อไปติดตามได้ไหมเด้อในรายการตากะเป๊ะ สาระดีมีความรู้ นำมาฝาก สู่คู่คน อยู่ตลอดครับ เดี๋ยวจะหา ไม่ไม่ดีๆเยี่ยมๆมาให้รับชมรับฟัง ตลอดครับสวัสดีครับ